สวัสดีครับ ในคลิปนี้กลุ่มของพวกผม พิมพ์ไทยไม่ได้ ดอทคอม จะมานำเสนอเกี่ยวกับระบบ เอ ไอ วัดอัตราการเต้นหัวใจช่วยประเมินความเสี่ยงโรคนะครับ ใน pain point ของเรานะครับ จากข้อมูลของ ดับเบิลยู เอช โอ กับผลการศึกษาวิจัยของ Cardiogram พบว่าอย่างน้อย สาม ใน สิบ โรคที่ฆ่าชีวิตคนมากที่สุดในปี สองพันยี่สิบ มีผลทำให้ชีพจรเปลี่ยนไป ทั้งจะเป็นในเรื่องของโรคหลอดเลือดหัวใจตีบ โรคหลอดเลือดสมอง โรคเบาหวาน ดังนั้นเลยเป็นจุดเริ่มต้นว่าจะดีกว่าไหม หากเรารับรู้ความเสี่ยงพวกนี้ล่วงหน้าจากชีพจรที่เปลี่ยนไป และหาแนวทางในการป้องกันก่อนที่จะสายได้ ดังนั้นนะครับเลยเป็นจุดเริ่มต้นของโปรเจกต์นี้นะครับ ต่อมาจะเป็นในเรื่องของ ยู เอ็กซ์ ยู ไอ Design นะครับ พวกเราได้ทำการดีไซน์ใน Figma นะครับ โดยในหน้าแรกของเรานะครับ ก็จะเป็นการกรอกชื่อ เพื่อทำการคลิกเข้าสู่หน้าถัดไปครับ แล้วในหน้านี้ ระบบก็จะถามว่าคุณมีบัญชีแล้วหรือยัง ถ้ายังไม่มีก็ให้กด Sign up เข้าไป เพื่อทำการสมัครครับ โดยกรอกอีเมล รหัสผ่าน หมายเลขมือถือ อายุ แล้วก็เพศ เพื่อทำการสมัครเข้าไปใช้งานครับ หรือถ้ามีบัญชีอยู่แล้ว ก็ให้ล็อกอิน โดยการกรอกอีเมล และรหัสผ่าน เพื่อทำการล็อกอินเข้าไปครับ ในส่วนของหน้าหลักนะครับ ก็จะมี Information ของเรา แล้วก็ปุ่มเมนูต่างๆนะครับ ทั้งจะเป็น Input บี จี เอ็ม Upload บี จี เอ็ม Health Score Migraine Location Sleep Duration แล้วก็ Habit นะครับ ส่วนข้างล่างสุดก็จะเป็นรายละเอียดของข้อมูลต่างๆ เกี่ยวกับโรค ในหน้านี้ก็จะเป็นหน้าของ Information ของเรา ที่ได้จากการสมัครบัญชีของเรานะครับ ในหน้านี้ก็จะเป็นหน้าของการกรอก Input บี จี เอ็ม นะครับ ซึ่งก็จะมีให้กรอกทั้งวันที่เวลา Rest บี พี เอ็ม Peak บี พี เอ็ม Oxygen Saturation นะครับ อันนี้ก็จะเป็นหน้าของโหมดสำหรับการวัดความเสี่ยงนะครับ ทั้งจะเป็นความเสี่ยงความดันโลหิต โรคหยุดหายใจขณะนอนหลับ หรือโรคเบาหวาน ซึ่งวัดได้โดยการใช้นาฬิกาข้อมือเป็นตัววัด ซึ่งในอนาคตนะครับ ผู้จัดทำก็มีความประสงค์ที่จะพัฒนาเครื่องมือนี้มาใช้คู่กับโหมดนี้ครับ ในหน้านี้ก็จะเป็นหน้าของ Habit นะครับ ก็จะเป็นหน้าของข้อมูลพฤติกรรมที่ควรทำนะครับ ในหน้านี้ก็จะเป็นหน้าของ Migraine Location นะครับ ก็จะเป็นหน้าของการรับข้อมูลเพื่อประมวลผล ซึ่งก็จะคล้ายกับหน้าของ Input บี จี เอ็ม แต่ในหน้านี้จะเป็นการรับข้อมูลของผู้ใช้ โดยการให้ผู้ใช้คลิกที่ตำแหน่งที่ปวด เพื่อประมวลผลพอคร่าวๆได้ครับ ซึ่งผลลัพธ์ที่ได้ก็จะไปแสดงในหน้าของ My Score ครับ ในหน้านี้ก็จะเป็นหน้าของ My Score ซึ่งเป็นหน้าของการแสดงผลลัพธ์จากการประเมินของผู้ใช้นะครับ ซึ่งในแถบของ Heart Rate ก็จะเป็นผลลัพธ์ของการ Input ข้อมูลจากผู้ใช้ในหน้า Input บี จี เอ็ม ซึ่งก็จะมีประวัติของแต่ละช่วงในการประเมินผล ซึ่งก็จะโชว์ในรูปแบบของดี ปานกลาง และแย่ครับ ส่วนในแถบของ Migraine นะครับ ก็จะมีประวัติการประเมิน ซึ่งก็จะแสดงผลลัพธ์จากการประเมินที่คล้ายกับแถบของ Heart Rate แต่จะแสดงในรูปแบบของระดับไมเกรน และค่าต่างๆ จากการประเมินผลครับ ในส่วนของ Architecture Design ของระบบ เอ ไอ วัดอัตราการเต้นหัวใจช่วยประเมินความเสี่ยงโรคนะครับ ก็จะมีอยู่ สอง ส่วนคือ ส่วนของ Pre-processing ที่เป็น Training Dataset และ Prediction ที่เป็นส่วนของ Testing Dataset นะครับ โดย Training Dataset ของเราก็จะเป็นการใส่ค่าลงไปเพื่อทำการ Train Model ในการสร้าง Machine Learning นะครับ แล้วต่อมาก็จะเป็นการเช็คความถูกต้องของระบบครับ แล้วในส่วนของ Prediction นะครับ ก็จะเป็นการ test ระบบนะครับ เพื่อทำการสร้างโมเดลของเราขึ้นมานะครับ ในส่วนของ Architecture Design of Machine Learning ของกลุ่มเรานะครับ ก็จะมีอยู่ สาม ส่วนก็คือ ในส่วนของ Input Layer Hidden Layer แล้วก็ Output Layer ครับ โดย Input Layer นะครับ ก็จะเป็นชั้นของการรับข้อมูลภายนอก ทั้งจะเป็นในเรื่องของ Rest บี พี เอ็ม Peak บี พี เอ็ม Oxygen Saturation นะครับ ส่วนของ Hidden Layer ก็จะเป็นชั้นในการประมวลผลข้อมูลครับ เพื่อส่งออกมายัง Output Layer ที่เป็นข้อมูลของผลลัพธ์นะครับ เช่น Hypertension Risk Sleep Apnea Risk Diabetes Risk นะครับ ในส่วนของ Module Design ของเรานะครับ เริ่มโดยเข้าสู่โปรแกรม ในโปรแกรมก็จะให้เราล็อกอินหรือ Sign In นะครับ เพื่อเข้าสู่หน้า main ของเรา ดังนั้นนะครับในหน้า main ก็จะเป็นหน้าสำหรับการกรอกข้อมูล เพื่อจัดการข้อมูลแล้วแสดงผลออกมาครับสำหรับ Development Scope นะครับ ในส่วนของ Tool และภาษาที่ใช้ พวกเราใช้ Figma เป็นตัวในการออกแบบหน้า ยู เอ็กซ์ ยู ไอ และใช้โปรแกรม IntelliJ เป็นตัวในการเขียนโค้ดด้วยภาษา Python ส่วน Panda จะเป็นการเรียบเรียงข้อมูลจากผู้ใช้ และมี TensorFlow เป็นตัวที่ใช้ในการทำ Machine Learning ส่วนของการจัดการฐานข้อมูลนะครับ พวกเราใช้ Spring Boot และ MongoDB ครับสำหรับ Theory ของเรานะครับ Machine Learning ก็คือการนำ Machine Learning มาใช้ในแอปพลิเคชัน ตรวจวัดอัตราหัวใจดังนี้ ตรวจจับอัตราการเต้นหัวใจที่ต้องพึงรับฟังและเรียนรู้จากข้อมูลของโมเดล Machine Learning การตรวจวัดอัตราการเต้นหัวใจที่สามารถใช้โมเดลในการแยกแยะได้ การทำนายการเปลี่ยนแปลงอัตราการเต้นของหัวใจในอนาคต โดยใช้โมเดลในการทำนาย Prediction Model เพื่อทำนายเหตุการณ์ที่อาจเกิดขึ้น การ Training Machine Learning วิธีการ Training Machine Learning การจัดการข้อมูลเพื่อให้ข้อมูลมีความเป็นระเบียบเหมาะสมสำหรับการนำไปฝึกใช้ในการทำ Machine Learning การเลือกและสร้างคุณลักษณะที่สำคัญที่เป็นปัจจัยในการทำนายอัตราการเต้นของหัวใจ การปรับแต่งค่าพารามิเตอร์ของโมเดล เพื่อให้มีประสิทธิภาพที่ดีที่สุด การใช้ชุดข้อมูลทดสอบเพื่อประเมินประสิทธิภาพของโมเดล รวมถึงการใช้เมทริกที่เหมาะสมเพื่อวัดประสิทธิภาพ การทำให้ผลลัพธ์ของโมเดลเป็นที่เข้าใจได้ และทำให้ผู้ใช้งานเข้าใจในการทำงานของระบบ การทดสอบโมเดลในสภาวะแวดล้อมทางการแพทย์ เพื่อให้แน่ใจว่ามีประสิทธิภาพและความน่าเชื่อถือสูงในการใช้งานจริง ในส่วนของ Domain Knowledge นะครับ Heart Rate Heart Rate เป็นตัวบ่งชี้ที่สามารถใช้ในการประเมินสุขภาพของหัวใจ ความผันผวนของ Heart Rate ที่เรียกว่า Heart Rate Variability หรือ เอช อาร์ วี ซึ่งยังเป็นตัวบ่งชี้ในการใช้ประเมินระบบประสาทอัตโนมัติ Heart Rate นะครับ ปกติจะอยู่ในผู้ใหญ่ที่อยู่ในระหว่าง หกสิบถึงหนึ่งร้อย บี พี เอ็ม บุคคลที่มีความเครียดหรือการออกกำลังกายอย่างหนัก Heart Rate จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ บวก บี พี เอ็ม บุคคลที่อาจหมายถึงเริ่มมีความเครียด หรือการออกแรงอย่างเล็กน้อยถึงปานกลาง Heart Rate จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ บี พี เอ็ม ในช่วงนอนหลับหรือพักผ่อนเต็มที่ Heart Rate จะอยู่ในที่น้อยกว่า หกสิบ บี พี เอ็ม Heart Rate Analysis เป็นการตรวจสอบความผิดปกติจากอัตราการเต้นของหัวใจมีดังนี้ หนึ่ง ใช้เซ็นเซอร์และเทคโนโลยีในการสื่อสารไร้สาย เพื่อตรวจวัดอัตราการเต้นของหัวใจโดยตรงจากผู้ใช้ สอง วิเคราะห์รูปแบบความสมดุลของอัตราการเต้นหัวใจ เช่น การตรวจการเต้นของหัวใจที่ไม่ปกติ หรือการขาดหายของชีพจร สาม ศึกษาความแปรปรวนในช่วงระยะเวลาในการเต้นของหัวใจ สี่ การใช้วิธีแบบ Machine Learning เพื่อวิเคราะห์ข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับการตรวจวัดอัตราการเต้นหัวใจ เพื่อใช้ในการทำนายโรคและการคาดการณ์ความเสี่ยงได้ สำหรับ Testing Plan นะครับ พวกเราก็ได้นำข้อมูลอัตราการเต้นของหัวใจ จากแหล่งข้อมูลต่างๆ มาทำการทดสอบระบบโดยการสร้าง Training Dataset อัตราการเต้นของหัวใจ เพื่อทำการทดสอบโมเดล เพื่อวินิจฉัยโรคต่างๆ ครับสำหรับ Objective นะครับ เพื่อออกแบบพัฒนาระบบ เอ ไอ ในการวินิจฉัยโรคเบื้องต้น จากอัตราการเต้นของหัวใจ สำหรับ User นะครับ แอปนี้นะครับก็ได้สร้างมาสำหรับทุกคน ไม่ว่าจะเป็นผู้ที่มีความเสี่ยงต่อภาวะหัวใจเต้นผิดจังหวะ เช่น ผู้สูงอายุ ผู้ที่เป็นโรคหัวใจ โรคความดันโลหิตสูง หรือคนรักสุขภาพ หรือแม้แต่บุคคลทั่วไปที่ต้องการติดตามดูแลสุขภาพหัวใจของตัวเอง รวมกระทั่งตัวคุณด้วย และนี่ก็จะเป็นส่วนของ Literature Survey นะครับ และนี่ก็คือสมาชิกกลุ่มของเรานะครับ พิมพ์ไทยไม่ได้ ดอท คอม โดยมีอาจารย์ที่ปรึกษาคือ ผู้ช่วยศาสตราจารย์วัชรชัย วิริยสุทธิวงศ์ และนายแพทย์ทิติวัฒน์ ประชาธรรมรงค์พิวัฒน์ครับ ครับสำหรับกลุ่มของพวกผมก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ